หรือว่ามันเป็นอพาร์ตเมนต์วะพี่
เขาบอกไม่ใช่อพาร์ตเมนต์เขาบอกเป็นภูมิแต่ทีเนี้ยพอนี่ แล้วกลางซอยไปทางไหนพี่ทีนี้อาจจะต้องไปทางนี้ไหม
เขาบอกให้เลี้ยวขวาไหม
เออเขาบอกถ้าเจอแยกแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแล้วจะเจอซอยแคบแล้วก็เลี้ยวขวาก็จะเป็นช่องทางแคบ
เหรอ
พี่วินมา
ตอนนี้ ร้อนมากร้อนไม้ ร้อนซีซิง
เร็วระวังรถ
พี่บ้านเลขที่อยู่ตรงไหนอะ
ไปที่ไปทำอะไรกันอ่ะจันอ่ะ
ตามหาคน
ตามหาคนเหรอหาใครเหรอ
ลูกจะตามหาพ่อ ใช
ไม่รู้จักนะมันมีแต่ร้อยห้อง
่ ฮะ อะไรคือร้อยห้อง
เข้าไปข้างเขาลองไปถามข้างในดูครับ
กลางซอยอ่ะเขาบอกเดี๋ยวนะเลี้ยวขวาแล้วกลางซอยจะมีซอยแคบ
โอเคโอเค
อันนี้ก็ซอยแคบไอ้นู่นก็นู่นซอยแคบก็มี
ข้างหน้าก็มีแคบใช่ไหมอ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวลอง
นู่นแคบแคบ
อ๋อ
ไปข้างหน้า
ข้างหน้านะครับ
มีร้านค้าไหมแถวนั้น
มี
เขาบอกมีร้านค้าแล้วซอยแคบโอเคขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับมีสองร้าน
โอเค
โอเค
แดดก็แผดเผา ซะเหลือเกิน โอ้วะเจอสิ เธอนี่ตรงนี้ร้อยแล้วร้อย น่าจะอยู่ตรงนู้นหรือเปล่า102 100พี่100อยู่ตรงไหนอ่ะ
บ้านเลขที่100อ๋อโอเคได้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ <laughs>
แต่ว่าเราต้องอยู่ในซอยแคบก่อนไงเขาบอกว่าตามที่ไปรษณีย์บอกคือต้องเข้าซอยแคบ
ในนั้นปะ ตัวเองในนั้นมีบ้านเลขที่100ไหมครับ 1เหรอ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ แซ่บแซ่บ ปั๊ว
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ